สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนผักค่ะ วันนี้นะคะเข้ามาตัดแต่งไม้พุ่มนะคะ ด้านหลังแปลงผักของเรานะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กองเขียวๆนะคะ เต็มเลยค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ร้อนมากๆเลยนะคะ ดอกไม้รอบสวนนะคะ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยสวนผักเรายังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ แล้วก็ไม่อยากปลูกอะไรแล้วต้องมาคอยดูแลหนักมากนะคะ แล้วก็ปลูกอะไรเราคิดว่าน่าจะตายไปซะเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะเข้ามาเตรียมพื้นที่ต่อนะคะ เตรียมค้างไว้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์พวกพุ่มนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราตัดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเดินดูอัปเดตสวนผักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นองุ่นค่ะ ต้นองุ่นยังไม่ตายนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเลื้อยเถาวัลย์แบบว่าทั่วสวนเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวจะไปเคลียร์ไม้พุ่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาเดินดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานเช้านี้นะคะ ช่วงนี้สวนแห้งแล้งได้ใจมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ รอบๆสวนของเรานะคะ แต่ก็เริ่มจะมีสีเขียวกลับมาแล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ พวกต้นใหญ่ๆนะคะ ก็งานวันนี้นะคะนี่ค่ะ ตัดแต่งไม้พุ่มนะคะกำแพงสีเขียวนะคะด้านหลังแปลงผักนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยคือตัดเข้าไปติดส่วนที่เป็นกำแพงเลยนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นส่วนที่เพื่อนบ้านเขาปลูกนะคะ แต่ว่าเราก็จะตัดนะคะ เพราะว่ามันก็สวยดีนะคะ เวลาแบบมีสีเขียวข้างหลังนะคะ สบายตา ก็ในอนาคตนะคะ เราคงจะทำรั้วอยู่นะคะ แต่ว่าต้องเก็บเงินก่อนค่ะ เพราะว่ารั้วฝั่งนี้เนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ก็คือใช้เงินเยอะมากนะคะ เดี๋ยวต้องรอแบบว่าช่อง YouTube แบบว่า ปังๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อจะมีเงินมาทำรั้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันดูแล้วก็แบบว่ากดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ก็โอเคกลับมาที่แปลงผักนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์โล่งแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคือจะใช้ จะเคลียร์ในแปลงผักนะคะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยก็คือเราหมักใบไม้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จะเอามาใส่ไว้ในแปลงผักทุกแปลงเลยนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้เนี่ยพอก่อนละ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูต้นองุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามี plan ว่าเราอยากจะเอาต้นองุ่นออก ก็อยากจะถามความคิดเห็นของทุกคนว่าคิดยังไงนะคะ เพราะว่าต้นองุ่นนี่คือตอนนี้เลื้อยแบบเลื้อยเยอะมากๆเลยนะคะ และสวนรอบๆตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องเคลียร์แล้วก็แบบว่าน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในอนาคต ตรงนี้จะเป็นสวนกุหลาบเดวิดนะคะ ก็ตอนนี้เขาอยู่ใต้ต้นฉ่ำฉาอย่างเงี้ยแล้วกะว่าน่าจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าดูรากเขาสิคะ รากเขาเริ่มออกมาอย่างนี้แล้วอะคือต้นนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นะเราก็เลยกะว่าเราอาจจะเอาส่วนกุหลาบเดวิดเนี่ยย้ายกุหลาบออกอะไรที่ยังไม่ตายนะคะแล้วก็ตรงนี้อาจจะทำเป็นที่นั่งริมน้ำแทนนะคะเพราะว่าตรงนี้มันยังจะมีแบบว่าร่องน้ำที่เราอยากจะทำอยู่นะคะแต่ต้องรอบ่อน้ำเสร็จก่อน บ่อน้ำอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโปรเจกต์อีกหลายปีเลยค่ะ แล้วก็ต้นองุ่น เนี่ยค่ะลองสังเกตไหมคะเห็นออกจากกรีนเฮาส์มาเขาจะเลื้อยมาเลื้อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละแล้วเราก็ปล่อยตอนนี้เราสังเกตเห็นว่ามันเริ่มมีช่อองุ่นแล้วนะคะแต่ว่าคงจะไม่เก็บไว้นะคะด้านนอกตรงนี้เดี๋ยวจะลองเก็บด้านในก่อนปีนี้อาจจะเก็บไว้อีกสักปีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาตัดแต่งเนี่ยค่ะมันขึ้นไปบนต้นสนแล้วก็เลื้อยมาบนต้นเอ่อฉำฉา คือแบบว่าเลื้อยเก่งมากค่ะแต่ว่าเขาเป็นองุ่นเราจำชื่อองุ่นไม่ได้สีแดงๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดออกทั้งหมดเลยนะคะแล้วเรากะว่าปีหน้าเราอยากจะเปลี่ยน greenhouse ของเราตรงนี้นะคะ greenhouse สีขาวที่ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เป็นเลี้ยงไก่นะคะเราอยากจะลองเลี้ยงไก่ดูเพราะว่าเราอยากแบบเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้อารมณ์แบบเออตื่นเช้ามาเก็บไข่ออร์แกนิกแต่ว่าปีนี้เนี่ยอยากจะให้เวลากับการทำงานก่อนนะคะก็เลยอ่าอะไรที่ส่วนที่มีอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บตัดแต่งไปเท่าที่ทำได้นะคะเนี่ยค่ะต้นองุ่นมันเลื้อยออกมาจากในกรีนเฮาส์อย่างเงี้ย ขึ้นไปต้นแคนาเต็มเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดนะตัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยดึงเขาเขาออกมานะคะเถาวัลย์เลยค่ะเป็นเถาวัลย์แล้วผึ้งอะค่ะเยอะมากๆมันมีจะมีแมลงอย่างเงี้ยมาตอม มาตอมแบบช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยนะเราไม่รู้คืออะไรมันเหมือนผึ้งเหมือนกันนะไม่รู้เขาจะพยายามหาในนี้น่าจะมีอ่าด้วงอะที่มันช่วยย่อยปุ๋ยอะไม่รู้นะ คือเราก็ไม่รู้คือเขามาตรงเนี้ยบ่อยกันมากเลยบางทีเราก็กลัวนะกลัวโดนผึ้งต่อย อันนี้ชายนี่นะคะมาช่วยเป็นกำลังใจนะคะข้าวก็กินแล้วไม่รู้มารออะไรนะคะ ใช่ไหมคะชายนี่แล้วก็เนี่ยค่ะถังปุ๋ยที่เราบอกนะคะก็คืออันนี้จากปีที่แล้วทั้งปีเนาะได้อะไรก็มายัดยัดยัดใส่ตรงนี้นะคะวันวันก่อนก็เคยคลี่ให้ดูแล้วนะคะเนี่ยค่ะมันจะดำๆอย่างนี้เลย ในนี้เห็นไหมเนี่ยนี่คือเศษเอ่อ เศษใบไม้ที่เราเอามาเททิ้งนะคะเป็นอย่างนี้ไปละ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาออกมาร่อนเอาเลือกไอ้ที่ดีๆแบบว่านุ่มๆนะคะไปปลูกผักค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงคะถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลี้ยงไก่ <laughs> แต่เราก็คือปีหน้าเราน่าจะมีเวลาเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าก็ต้องดูก่อนว่าจะเอายังไงนะคะจะเพราะว่าตอนนี้แบ่งเวลาปีหน้าเรายังคิดอยู่เลยว่าเราอาจจะแบบว่ามีคนสวนมาช่วยนะคะจะได้มีเวลาช่วยกันเลี้ยงนะคะนี่ค่ะ เลี้ยงหมาไปก่อนนะคะช่วงนี้ด้านในนะคะ นี่ค่ะมันจะมีทางเดินอยู่นะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ ใบองุ่นร่วงเต็ม เนี่ยทางเดินตรงนี้ที่เราเอาไปใส่สวนรอบบ่อปลานะคะ ไปเอาไปใส่ขอบบ่อปลา มีเต็มเลย เดี๋ยวจะเอาออกหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือต้นองุ่นนะคะ ที่เรา เอ่อ ซื้อมาปลูกเดี๋ยวนะ มีชื่ออยู่นะ องุ่นฟิโอเน่ ซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้น่าจะเข้าปีที่สามแล้วนะคะ ที่ปลูก เนี่ยค่ะ ดูข้างบนสิคะ มาทำวิดีโอตัดแต่งองุ่นทุกปีนะคะ ปีนี้เดี๋ยวก็จะตัดแต่งอีกนะคะ เดี๋ยวจะตัดแต่งหนักเลย เพราะว่าดูสิคะ ถ้าไม่ตัดแต่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้สวยๆนี่ออกไปข้างนอกหมดเลย เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันได้แดดนะคะ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะมีช่ออยู่ ด้านข้างตรงนี้เป็นฟาร์มผักนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เขาทำฟาร์มผักออร์แกนิก โห ในนี้คือรังมดแดงเต็มเลยอะ อาจจะต้องจ้างเขามาเคลียร์ เพราะว่าไม่งั้นเราโดนหลุมแน่ๆ ดูสิคะ แบบว่าถ้าใครชอบกินรังมดแดงนี่คือแบบว่าต้องชอบแน่ๆเลย แต่ว่าเราไม่ชอบไง มันเจ็บเวลามันกัด <laughs> โอเคค่ะ ในส่วนขององุ่นก็มีเท่านี้แหละค่ะ แล้วก็สวนหลังบ้านก็รกนะคะ สวนคอตเทจก็กลายเป็นป่าไปแล้วนะคะ แต่เราเดินเดินดูไปนะ ก็ยังมีดอกไม้ที่ปลูกไว้อยู่นะคะ เอ่อ สุดท้ายก่อนจบวิดีโอเดี๋ยวขอพาไปดูต้นนี้ดีกว่า กัลปพฤกษ์นะคะ อัปเดตเพิ่มวันก่อน พาเดินดูแล้ว แต่ตอนนี้เขาบานเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่บานต้นแรกเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมีเริ่มมีใบออกมาแล้วค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือต้นใหญ่กำลังจะ เอ่อ ทยอยบานนะคะ สวยมากๆ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย แต่ว่าไม่เคยไปนะญี่ปุ่นนะ <laughs> คิดว่ามันน่าจะประมาณนี้นะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าในอนาคตหลายๆปีตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำที่ถล่มไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนแรกกะเกือบจะได้ทำละ ก็เลยหมดกำลังใจในการทำนะคะ นี่ ต้นกัลปพฤกษ์สวยมากเลยค่ะ ใครที่อยากลองปลูกก็ลองหามาปลูกได้นะคะ ซื้อเป็นต้นก็ได้นะคะ ถ้าเพาะเมล็ด ความจริงเพาะเมล็ดก็เร็วนะ แต่ซื้อเป็นต้นมันก็ยิ่งเร็วเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีฝุ่นเยอะนะคะ ที่บ้านเราก็มันอาจจะแบบท้องฟ้าไม่สวยสีฟ้าแบบสดใสอะไรมาก แต่ก็ยังพอมีดอกไม้สวยๆให้ดูนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นต้น ต้นแรกเลย ต้นใหญ่ แล้วก็ความจริงเราปลูกพร้อมกันแหละ แต่ว่าต้นเนี้ยมันไม่ มันไม่ มันไม่โดนตัดเลย แต่ต้นเนี้ยแอบโดนตัดไปนะคะ ก็เลย เอ่อ โตช้ากว่านิดนึง นี่ค่ะ ดอกเขา ย้อนแสงนิดนึงนะ แต่สวยมากๆ นี่ แล้วบานนาน บานหลายอาทิตย์เลยค่ะ เนี่ย บานปีละครั้ง แต่ว่าคุ้มค่ามากๆ เราก็ซื้อมานะคะ ต้นละแปดสิบ ตอนนั้นซื้อมาน่าจะสูงสักเมตรหนึ่งอะค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่นี้จะยิ่งอลังการเลยค่ะ กำลังแบบว่าออกเล็กๆน้อยๆนะคะ นิดหน่อย นี่ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ